อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบโยบบทที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง กิจการบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ประจำวันอาทิตย์ ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง โยบบทที่ สี่สิบเอ็ด เจ้าจะลากเลเวียธานออกมาด้วยเบ็ดได้หรือ เจ้าเอาเชือกกดลิ้นของมันลงได้หรือ เจ้าเอาเชือกสนตะพายมันได้หรือ เอาขอเจาะคางมันได้หรือ มันจะวิงวอนต่อเจ้าเป็นอันมากหรือ มันจะพูดกับเจ้าด้วยคำอ่อนหวานหรือ มันจะทำพันธสัญญากับเจ้า เพื่อเจ้าจะรับมันเป็นทาสตลอดไปหรือ เจ้าจะเล่นกับมันเหมือนเล่นกับนกหรือ เจ้าจะผูกมันไว้ให้สาวๆของเจ้าเล่นหรือ พ่อค้าจะมาต่อราคาซื้อมันไปหรือ เขาทั้งหลายจะเอามันแบ่งกันท่ามกลางพวกพ่อค้าหรือ เจ้าเอาฉมวกปักหนังของมัน เอาเหลาแทงหัวของมันได้หรือ ลงมือจับมันดู เมื่อนึกถึงการต่อสู้กับกับมันแล้วเจ้าจะไม่คิดทำอีก ดูเถิดความหวังของคนที่จะจับมันก็สูญเปล่า เมื่อเห็นมันเข้าเท่านั้น จะไม่ล้มลงหรือ ไม่มีผู้ใดดุพอที่จะไปยั่วเย้ามันแล้วผู้ใดเล่าจะ ยืนมั่นต่อหน้าเราได้ ผู้ใดเล่าให้อะไรแก่เรา ผู้ใดเล่าให้อะไรแก่เรา ซึ่งเราจะต้องตอบแทนเขา ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าสวรรค์เป็นของเรา เราจะไม่งดพูดถึงแข้งขาของมัน หรือพลังอันแข็งกล้าของมัน หรือโครงร่างอันดีของมัน ผู้ใดจะถลกเสื้อ ชั้นนอกของมันออกได้ ผู้ใดจะแทงเข้าไปในเสื้อเกราะสองชั้นของมันได้ ผู้ใดจะมีแรงง้างขากรรไกรมันได้ ฟันของมันเรียงรายโดยรอบน่าสยดสยอง ที่หลังของมันทำด้วยโล่เป็นแนว แถวแถว แนบตัวมันสนิท แนบตัวมันสนิท เหมือนอย่างตราผนึก มันอยู่ชิดกันมาก ไม่มีลมผ่านเข้าไปได้ เกล็ดเหล่านั้นเชื่อมต่อกัน และกัน มันเกาะติดกันแน่นและแยกจากกันไม่ได้ การจามของมันปล่อยแสงสว่างออกมา ตาของมันเหมือนอย่างแสงอรุณ คบเพลิงมาจากปากของมันประกายไฟพุ่งออกมา ควันออกมาทางรูจมูกของมัน อย่างกลับมาจากหม้อเดือดและอ้ออ้อเล็กที่ลุกไหม้ ลมหายใจของมันจุดไฟให้ถ่านให้ถ่านได้ เปลวเพลิงออกมาจากปากของมันกำลังอยู่ในลำคอของมัน และความสยดสยองเต้นอยู่ข้างหน้ามัน หลืบเนื้อของมันเกาะติดกันหล่อติดกันแน่นไม่ขยับเขยื้อน หัวใจของมันแข็งอย่างกับหินเออแข็งเหมือนอย่างแท่นหินโม่ เมื่อมันลุกขึ้นมาทรงอานุภาพก็กลัวมันเขาทั้งหลายก็มีใจฝ่อเนื่องด้วยเสียงกระแทกของมัน ถึงคนใดเอาดาบลงแทงมันก็ต้านมันไม่ได้ ไม่ว่าหอกหรือแหลนหรือหอกซัด มันนับเหล็กว่าเป็นฟาง และทองสำริดว่าเป็นไม้ผุ ลูกธนูทำให้มันหนีไปไม่ได้ หินลูกสลิงก็กลายเป็นตอข้าว ไม้กระบองก็นับเป็นตอข้าวด้วยมันหัวเราะเยาะเสียงหอกซัด เบื้องหลังของมันคมอย่างกับ เศษหม้อแตกมันเหยียดตัวออกบนเลนเหมือนเลื่อนนวดข้าวมันทำให้ที่ลึกเดือดเหมือนหม้อมันทำให้ทะเลเหมือนหม้อน้ำมัน มันละทาง มันละทาง แวบวาบไว้ข้างหลัง ทำให้ใครๆคิดว่าที่ลึกมีผมหงอก บนแผ่นดินโลกไม่มีอะไรเหมือนมันเป็นสิ่งถูกสร้างที่ไม่ให้รู้จักความกลัว มันเห็นทุกสิ่งที่อยู่สูงมันเป็นราชาเหนือบรรดาสัตว์ที่สง่า โยบบทที่สี่สิบสองโยบถ่อมใจและอิ่มใจ และโยบทูลพระยาเวห์ว่าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงทำทุกสิ่งได้ และพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จพระองค์ตรัสว่านี่ผู้ใดหนอได้ซ่อนคำปรึกษาโดยปราศจากความรู้เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงกล่าว ถึงสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่เข้าใจสิ่งที่ประหลาดเกินกว่าข้าพระองค์จะทราบพระองค์ตรัสว่าฟังสิเราจะพูดเราจะถามเจ้าเจ้าขอเจ้าตอบเราข้าพระองค์เคยได้ยินถึง พระองค์ด้วยหูแต่บัดนี้ดวงตาข้าพระองค์เห็นพระองค์ ฉะนั้นข้าพระองค์จึงเกลียดตนเองและกลับใจอยู่ในผงคลีดินและขี้เถ้า เพื่อนๆของโยบอับอายหลังจากพระยาเวห์ตรัสพระวจนะเหล่านี้แก่โยบแล้วพระยาเวห์ตรัส ตรัสกับเอลิฟัสชาวเทเมนว่าเราโกรธเจ้าและสหายทั้งสองของเจ้าเพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดเรื่องเราอย่างถูกต้องเหมือนโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด เพราะฉะนั้นจงเอาวัวเจ็ดตัว และแกะผู้เจ็ดตัวไปหาโยบผู้รับใช้ของเราและถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวสำหรับพวกเจ้า แล้วโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเผื่อพวกเจ้า พวกเราจะรับคำอธิษฐานของเขา เราจะไม่ทำแก่เจ้าตามความโง่ของเจ้าเพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้อง เหมือนโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด ฝ่ายเอลิฟัสชาวเทเมนและบิลดัดชาวชูอา และโสฟาชาวนาอาเมได้ไปทำตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งและพระยาเวห์ทรงรับคำอธิษฐานของโยบ โยบกลับสู่สภาพดี และพระยาเวห์ทรงให้โยบกลับสู่สภาพดี เมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่าน และพระยาเวห์ประทานให้โยบ มีมากเป็นสองเท่าของที่มีอยู่ก่อน และพี่น้องชายหญิงของท่าน และบรรดาผู้ที่รักจากท่านมาก่อนได้มาหาท่าน และรับประทานอาหาร กับท่านในบ้านของท่าน และเขาทั้งหลายแสดงความเห็นใจและปลอบโยนท่าน ด้วยเรื่องเหตุร้ายทั้งสิ้น ซึ่งพระยาเวห์ทรงนำมาเหนือท่าน และต่างให้เงินแผ่นหนึ่งกับแหวนทองคำวงหนึ่งแก่ท่าน และพระยาเวห์ทรงอวยพรชีวิตชีวิตตอนปลายของโยบมากยิ่งกว่าตอนต้นของท่าน และท่านมีแกะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัว อูฐ หกพัน ตัว วัวผู้ หนึ่งพัน คู่ และลาตัวเมีย หนึ่งพัน ตัว ท่านมีบุตรชายเจ็ดคนและบุตรหญิงสามคนด้วย และท่านเรียกชื่อบุตรหญิงคนแรกว่าเยมีนาเยมีมา และชื่อคนที่สองชื่อเคเคสิยา และคนที่สามชื่อเคเรนฮับปุก ทั่วทั้งแผ่นดินไม่มีหญิงใดงดงามเท่าบุตรสาวของโยบ และบิดาได้งดงามเท่าบุตรสาวของโยบ และบิดาได้ให้มรดกแก่พวกเธอ พร้อมกับพวก พี่ชายและน้องชาย ต่อจากนี้ไปโยบมีชีวิตอยู่อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี และได้เห็นบุตรชายของท่านกับหลานเหลนของท่านสี่ชั่วอายุคน สี่ชั่วอายุ และโยบก็สิ้นชีวิตเป็นคนแก่ง่อมทีเดียว อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบกิจการบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ฝูงชนก็คือขึ้นเล่นงานเปาโลและสีลาสพวกผู้ว่าการเมืองสั่งให้กระชากเสื้อของท่านทั้งสองออกและเฆี่ยนด้วยไม้ เมื่อเฆี่ยนไปหลายทีแล้วจึงให้ขังไว้ในคุกและกำชับนายคุกให้ดูแลอย่างเข้มงวด เมื่อนายคุกรับคำสั่งจึงพาเปาโลกับสีลาสไปขังในห้องชั้นในเอาเท้าใส่ชื่อขื่อแน่นหนา แต่ในเวลาประมาณเที่ยงคืนขณะเปาโลกับซีลาสกำลังอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและนักโทษทั้งหลายในคุกกำลังฟังอยู่ ทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง จนรากคุกสะเทือนสะท้านประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจำนองเครื่องจำจองก็หลุดจากพวกเขาทุกคน เมื่อนายคุกตื่นขึ้นเห็นประตูคุกเปิดอยู่คิดว่าพวกนักโทษหนีไปหมดแล้วจึงชักดาบออกมาเพื่อฆ่าตัวตาย แต่เปาโลร้องเสียงดังว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลยเพราะเรายังอยู่ที่นี่กันทุกคน นายคุกจึงสั่งให้จุดไฟมาแล้ววิ่งไปหมอบกราบตัวสั่นต่อหน้าเปาโลกับสีลาส แล้วพา ท่านทั้งสองออกมากล่าวว่าข้าแต่ท่านข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับความรอด เปาโลกับสีลาสจึงกล่าวว่าจงวางใจในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วท่านจะ แล้วท่านและครอบครัวจะได้รับความรอดท่านทั้งสองจึงกล่าวกับ ท่านท่านทั้งสองจึงกล่าวสั่งสอนพระวจนะของพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าให้นายคุกและคนทั้งปวงที่อยู่ใน ในบ้านของเขาฟัง ในชั่วโมงเดียวกันของคืนนั้นเองนายคุกพาเปาโลกับศิลาไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยน และนายคุกเข้ารับบัพติศมาทันทีพร้อมกับทุกคนในครัวเรือนของเขา แล้วพาท่านทั้งสองเข้าไปในบ้านของเขาและจัดอาหารเลี้ยงทั้งตัวเขาและครัวเรือนต่างปลื้มปิติเพราะเขาได้เชื่อถือพระเจ้าแล้ว เมื่อถึงตอนเช้าพวกผู้ว่าการเมืองจึงได้ใช้พวกเจ้าหน้าที่ไปสั่งว่าจงปล่อยสองคนนั้นเสีย ในคุกจึงบอกเปาโลว่าพวกผู้ว่าการเมืองใช้คนมาบอกให้ปล่อยท่านทั้งสอง เพราะฉะนั้นท่านขอเชิญท่านออกมาและไปด้วยสันติสุขเถิด แต่เปาโลกล่าวว่าพวกเขาเฆี่ยนเรา ที่เป็นคนสัญชาติโรมันต่อหน้าคนทั้งหลายก่อนตัดสินความและยังขังเราไว้ในคุก แล้วตอนนี้พวกเขาจะมาไล่เราออกไปอย่างลับๆหรือทำอย่างนั้นไม่ได้ให้พวกเขามาพาเราไปเองเถิด พวกเจ้าหน้าที่จึงนำถ้อยคำนี้ไปแจ้งกับพวก ผู้ว่าการเมือง เมื่อพวกผู้ว่าการเมืองได้ยินว่าพวกท่านทั้งสองเป็นคนสัญชาติโรมันก็ตกใจ พวกเขาจึงมาประนีประนอมกับท่าน เมื่อพาออกไปแล้วจึงขอให้ท่านออกนอกออกจากเมือง ท่านทั้งสองจึงออกจากคุกแล้วไปเยี่ยมนางลิเดีย เมื่อพบพี่น้องก็พูดจาหนุนใจพวกเขาแล้วลา ไป